สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคมท่านดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโชคลาภและข่าวดีนะคะและการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้รายรับเข้ามามากขึ้นเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะขยันหาเงินเก่ง ยังคงเหนื่อยเพราะว่าต้องทำงานตลอดเวลาแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้พยายามหาทางสร้างพลังบวกให้กับตัวเองพูดคุยกับบุตรหลานภายในบ้านหรือว่าเล่นกับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านอยู่ห่างๆคนที่ชอบคิดลบนะคะให้อยู่ใกล้ชิดคนที่ชอบ คิดบวกแล้วพลังบวกของท่านจะเข้ามาหรืออาจจะเป็นการ นั่งในที่ที่มีลมพัดเย็นสบายก็ได้แล้วพลังบวกของท่านจะกลับมาค่ะเอาล่ะเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกและเดี๋ยวจะบอกโชคลาภเป็นลำดับถัดไปค่ะและการเงินด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอันดับแรกเลยก็ขอเตือนท่านก่อนสักนิดนึงไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบและมีสติอยู่ตลอดเวลาจะทำอะไรอย่าได้ประมาทหากติดขัดมีปัญหาก็ขอให้ท่านนั้นค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะอย่าใจร้อนสำหรับการแก้ไขกับปัญหาแล้วท่านจะแก้ไขได้ง่ายในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำโอกาสใหม่ๆด้านการงานก็จะเข้ามาด้วยนะคะและหากท่านขยันขนขวายไม่อยู่นิ่งๆไม่อยู่เฉยๆท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านก็จะได้ทำช่วงนี้ไอเดียใหม่ๆของท่านจะเข้ามาเนื่องจากว่าท่านความคิดลื่นไหลไอเดียดีนะคะเป็นช่วงที่ปัญญาเปิดไอเดียดีมากหากท่านมั่นใจว่าไอเดียใดก็ตามที่เข้ามาท่านสามารถทำได้ให้ลงมือทำได้เลยนะคะไม่ต้องรอเวลาอย่ามัวรอแต่ จังหวะและโอกาสระวังท่านจะไม่ได้ทำเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรคนเดียวต้องรับผิดชอบงานที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำทั้งงานประจำมีคนใช้ไหว้วานมีดวงได้ทำงานพิเศษด้วยข้อดีนะคะปัญหาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้ ท่านจะมีทางแก้ทางออกแม้แต่งานที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเป็นช่วงที่หากมีงานใหม่ๆเข้ามาก็มักจะเป็นงานที่ท่านนั้นสามารถรับมือได้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาก็มักจะเป็นปัญหาที่ท่านสามารถแก้ไขได้หลายๆเรื่องท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยกดดันท่านจะสบายใจมากขึ้นงานที่ทำผลงานออกมาดีงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงใครเห็นก็ชื่นชมใครเห็นก็ชอบใครคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นคนจะไว้ใจท่านและให้เกียรติท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานที่ท่านทำในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ฉะนั้นหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามขอให้ท่านตั้งใจทำให้เต็มที่สำหรับท่านใดที่ค้าขายลูกค้าจะนิยมชมชอบเขาจะช่วยท่านแชร์เขาจะแนะนำกันปากต่อปาก สำหรับท่านใดที่ทำงานบริการ service รับเหมาต่อเติม renovate ลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามาใช้บริการลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้นเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูนั้นจะเหนื่อยมากไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะยุ่งอยู่แต่กับงานที่ท่านทำและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้หลายๆท่านจะต้องทำงานประจำควบคู่กับงานพิเศษ เป็นช่วงที่ท่านนั้นยังคงมีคนคอยช่วยเหลือนะคะมีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำปัญญาเปิดความคิดลื่นไหลแก้ไขกับปัญหาเก่งแต่ก็อยากให้ท่านระมัดระวังการนัดหมายต่างๆด้วยนะคะระวังการนัดหมายจะมีการเลทเลื่อนล่าช้าระวังโดนเทขอให้ท่านนั้นพูดคุยตกลงเรื่องการนัดหมายต่างๆให้ดีๆบางเรื่องให้ท่านมีหลักฐานมีพยานรู้เห็นจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้เขานั้นทำตามคำพูดทำตามสัญญาที่ได้พูดกับท่านเอาไว้นะคะมีดวงได้ทำงานเร่งงานแทรกงานด่วนนะคะยังไงก็เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆยุ่งพอสมควรช่วงนี้ความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเข้ามานะคะ หากท่านอยากจะทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยค่ะเหมาะมากๆสำหรับการเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนี้รายรับจะเข้ามามากขึ้นแต่ว่าจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปเมื่อมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นสูงขึ้นโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกมีดวง ข้าวของภายในบ้านแตกหักพังเสียหายบางอย่างซ่อมไม่ได้ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา และในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่เข้ามาใหม่มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นต้องจ่ายไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อยากจะขอเตือนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ระวังคนที่ไม่มีสัจจะวาจานะคะเรื่องเงินเงินทองทองท่านจะต้องละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือหากท่านจะตัดสินใจให้ใครกู้ยืมเงินท่านจะต้องทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่ว่าเขาจะต้องทำตามคำพูดช่วงนี้ท่านเหนื่อยใจกับคนรอบข้างพอสมควรนะคะอย่าไว้ใจคนมากทั้งคนที่บ้านและที่ทำงาน นะคะแต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลใจไปค่ะแค่ให้ระวังในช่วงระยะเวลานี้ระวังคนกลั่นแกล้งรังแกระวังคนใส่ร้ายใส่ความด้วยนะคะในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะขยันหาเงินเก่งมากท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึง นะคะการเงินถือว่าหมุนเงินได้คล่องขึ้น นะคะหากท่านถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่า อย่าเสี่ยงเยอะนะและให้ดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยว่าที่ผ่านมาท่านมีโชคมีลาภจากตรงนี้หรือไม่การเงิน โดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้แต่อยากจะให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะอย่าได้ประมาทเรื่องการใช้เงินก็พอให้คิดสักนิดก่อนที่ท่านนั้นจะซื้ออะไรออกไปนะคะในช่วงนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดมากพอสมควรคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวยังไงก็ขอให้ท่านนั้นรู้เท่าทันความคิดให้ใช้หลักธรรมะเข้ามา เตือนสตินะคะในช่วงระยะเวลานี้อะไรที่ ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปคิดถึงมันค่ะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่าเก็บมาคิดนะคะ แต่ก็อย่าได้ประมาท จะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้คิดทีละเรื่องพอค่ะไม่ต้องคิดทีละหลายๆเรื่อง สุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านั้นทุกๆปัญหาที่ท่านคิดจะมีทางแก้ทางออกแน่นอนนะคะ ค่ะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือค่ะเช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลหากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญนะคะก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ และที่สำคัญหากท่าน คิดว่า ไม่มีโอกาสที่จะเข้าวัดทำบุญหรือไม่มีโอกาสที่จะทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้ค่ะข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ